สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ Listen อ่า sorry นะคะ Unit six Sports Day นะคะ Lesson one นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่าใบความรู้ของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นักเรียนสามารถดูในหนังสือตามไปได้เลยนะคะ Smile four หน้าที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ หรือว่า page number เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ อย่าลืมดูลิงก์ที่ครูส่งให้ด้วยนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์ตามไปด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในตารางคำศัพท์นะคะ ball ball แปลว่า ลูกบอลนะคะ ต่อไปค่ะ volleyball volleyball แปลว่าวอลเลย์บอลนะคะ baseball bat baseball bat ไม้เบสบอลนั่นเองนะคะ badminton badminton ก็คือกีฬาแบดมินตันนั่นเองนะคะ race race ก็คือการวิ่งแข่งค่ะ ต่อไปนะคะ ปิงปองอ่านักเรียนรู้จักอยู่แล้วเนาะ เป็นกีฬาปิงปองนะคะ ที่เป็นภาษาทางการนะคะทางการเรียกว่า table tennis นะคะอ่าปิงปองนี่เป็นภาษาของบ้านเรานะคะ แต่ว่าสามารถใช้ทับศัพท์ได้นะคะ helmet helmet แปลว่าหมวกกันน็อกนะคะ skateboard skateboard เราก็ใช้ทับศัพท์เช่นเดียวกันนะคะ football football ก็เป็นกีฬาฟุตบอลนั่นเองนะคะ baseball baseball อ่านะคะนี่ตารางคำศัพท์นะคะครูยุ้ยทบทวนให้ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ไปดูการที่ lesson one นะคะอ่าไปดูกีฬาต่างๆ มีอะไรบ้างนะคะ skateboard อ่า skateboard ก็คือเป็นกีฬาสเก็ตบอร์ดนั่นเองใช่ไหมคะ ปิงปองแบบนี้นะคะ เป็นลูกปิงปอง แล้วก็มีไม้ปิงปอง เป็นการตีลูกบนโต๊ะนะคะเขาก็เจอก็เลยเรียกว่า table tennis นะคะอ่าแบดมินตันนะคะก็จะมีเป็นไม้นะคะ ไม้แบดนะคะ ไม้แบดมินตันนะคะ แล้วก็อ่าลูกนะคะ เป็นลูกเหมือนไก่อ่าเบสบอลก็จะเป็นไม้ลักษณะเป็นอ่าเป็นไม้ตีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกบอลกลมๆนะคะอ่าลูกเบสบอลนั่นเองนะคะ race ก็คือการวิ่งแข่งนะคะอ่าต่อไปนะคะก็วอลเลย์บอลนะคะ ก็จะเป็นการตีลูกข้ามตาข่ายเนาะอาจะเป็นลูกกลมๆนะคะ ตีเราจะไม่เราจะไม่ใช้ไม้ตีอ่าวอลเลย์บอลนะคะ เราใช้มือในการตีนะคะอ่า helmet นะคะ ก็ถ้าใครที่เล่นอ่าพวกสเก็ตบอร์ดเนี่ยเราควรที่จะใส่พวกหมวกกันน็อกด้วยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันอันตรายนั่นเองนะคะอ่า shuttlecock นะคะ shuttlecock ก็คือลูกลูกแบดมินตันนั่นเองนะคะ อันนี้ trainers นะคะก็คือรองเท้าวิ่งนั่นเองนะคะ racket ก็จะเป็นไม้ไม้ตีนะคะไม้ตีแบดมินตันนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นไม้ตีเทนนิสก็ได้นะคะ อ่านว่า racket ได้เหมือนกันนะคะ อ่าคราวนี้มาดูกันที่ใบงานของเราในวันนี้นะคะคำชี้แจงนะคะก็คือนักเรียนคัดลอกโจทย์นะคะทำใบงานลงในสมุดนะคะใบงานจะมีทั้งหมดสองตอนด้วยกันนะคะนักเรียนทำให้ครบทั้งสองตอนนะคะเขียนชื่อสกุลในสมุดทุกหน้าแล้วก็ส่งงานใน Classroom นะคะไปดูกันในตอนที่หนึ่งเลยค่ะ นะคะตอนที่หนึ่งนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะเติมคำศัพท์ในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะครูยุ้ยจะ ให้นะคะใบ้คำศัพท์ให้กับนักเรียนอยู่แล้วนะคะจะเป็นรูปภาพอยู่นะคะอ่าเหมือนข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะเขาพูดว่า my favorite sport is อ่า กีฬาที่ฉันชอบคืออะไรดูตามภาพได้เลยนักเรียนสามารถตอบตามภาพได้เลยนะคะคำศัพท์ก็อยู่ในตารางในใบความรู้อยู่แล้วนะคะสามารถไปเทียบเคียงได้ อ่ะต่อไปข้อที่สอง Can you play อ่า Can you play อะไรนะคะมีรูปอยู่แล้วนะคะคุณสามารถเล่นสิ่งนี้ได้ไหมนะคะเป็นคำถามนะคะเป็นประโยคคำถาม ต่อไปนะคะข้อที่สามบอกว่า the students are playing ก็กำลังเล่นอะไรอยู่นะคะมีรูปอยู่นะคะ มีไม้แล้วก็มีลูกขนไก่ใช่ไหมคะ in the gym นะคะก็กำลังเล่นสิ่งนี้อยู่ในนักเรียนนะคะกำลังเล่นสิ่งนี้อยู่ในโรงยิมนั่นเองนะคะต่อไป number four have you got a คุณมีสิ่งนี้ไหมนะคะคุณมีสิ่งนี้ไหมสิ่งนี้คืออะไรนะคะนักเรียนก็สามารถไปดูในตารางคำศัพท์ได้เลยนะคะต่อไปข้อสุดท้ายของสำหรับตอนที่หนึ่งเนาะ อ่า number five นะคะ there are six players in a อะไรทีมนะคะอ่ะ มีผู้เล่นทั้งหมดหกคนนะคะในทีมกีฬาชนิดนี้นะคะจะมีผู้เล่นทั้งหมดหกคนนะคะในแต่ละทีมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะตอนที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นลักษณะของการเติมคำศัพท์ในช่องว่างให้ถูกต้องนักเรียนสามารถดูตามภาพได้เลยอ่ะดูตัวอย่างนะคะดูตัวอย่าง I have got ping pong racket อ่าฉันมีไม้ปิงปองอยู่แล้วฉันจะไปเล่นอะไรล่ะฉันก็ต้องไปเล่นปิงปองใช่ไหมคะอ่ะก็คือเป็น I play ปิงปองนั่นเองนะคะอันนี้คือตัวอย่างเนาะ ต่อไป number one I have got racket ฉันมี racket อยู่นะคะก็ฉันมีไม้ที่เป็นตาข่ายอยู่เนี่ยฉันจะไปเล่นอะไรได้บ้างนะคะก็มีคำตอบโดยการ ใบ้ให้กับนักเรียนนั่นก็คือเป็นรูปนั่นเองนะคะนักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะต่อไป number two I have got a helmet อ่ะฉันมีหมวกกันน็อกฉันจะเล่นกีฬาอะไรดีนะคะมีรูปอยู่แล้วนะคะมีรูปอยู่แล้วนะคะต่อไป number three I have got a baseball bat baseball bat ก็คือไม้เบสบอลนั่นเองแล้วเรามีไม้เบสบอลอยู่แล้วเราจะเล่นอะไรนะคะมีรูปอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะคะต่อไปข้อที่สี่นะคะ I have got a ball อ่าฉันมีบอลอยู่เนี่ยบอลแบบเนี้ยนะคะแล้วฉันจะไปเล่นอะไรล่ะ นะคะก็มีรูปอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะคะคำตอบ สุดท้ายนะคะ I'm wearing trainers ฉันกำลังใส่รองเท้าวิ่งอยู่อ่ะแล้วก็ I run the ก็คือฉันวิ่งอยู่ใน อะไรนะคะ ดูในรูปได้เลยนะคะอ่าคราวนี้ถ้านักเรียนมีคำถามอะไรอยากจะถามครูยุ้ยเพิ่มเติม สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรที่ครูยุ้ยให้ไว้ใน classroom นะคะ โอเค ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ ครูยุ้ยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ